เออ หมดแล้วเขาเลย ไม่ได้เรียนแบบ
สุดๆ
เฮ้ย นู่นโยมไปไกลๆ นู่นตรงนู้น โอ้โห
10 กระสอบก็ไม่พอต้องเอามาเป็นคันรถอ่ะ
ไม่พอไม่พอ เท่าไหร่ก็ไม่พอบอกเลยนะคะนี่ไล่เลี้ยงตั้งแต่นู้นมาเลยนะคะ นี่เขากำลังเทมา5 กระสอบ6 กระสอบ
อือหือ
เอ้าไม่ไหวแล้วเหรอ มาสิมา เวียงเอาบุญอีกสักหน่อยแล้ว เหนื่อยว่ะ
โอ้ย
แค่นี้ทำเป็นเหนื่อย เลยนะ
ผ่านไป3 กระสอบก็ไม่สู้กันแล้วนะคะ
สู้กันซะแล้วอ่ะหนูตักเลยลูกหนูตักเลย
สวัสดีค่ะทุกคนรับบุญเท่าๆกันเนอะ
แข็งแรงหนูตักเลย
ต้องหาคนช่วยละไม่ไหวละ อือหือ เป็นไง มีใครอยากทำบุญใครอยากเลี้ยงปลาทำทานมาวัดโบสถ์สามโคกนะคะ
อีกทีนะอีกทีนะ
อีกทีหนึ่ง นี่ อือหือ อือหือ
โอ้ย นี่ตกลงฉันเป็นหวัดหรือว่า
สาธุรับบุญทุกคนนะเท่าๆกันเนอะ
รับบุญร่วมกันค่ะทุกคนจ๋า วันนี้พาพระพันปีมาทำบุญ
เพราะวันปีหนีแล้วอ่ะไม่สู้แล้วอ่ะ
เหวี่ยงสองลูกวิ่งหนีเลยวะ มากมายจริงๆมันเชิญกันเลยเห็นไหมฮะ มาเลยนะคะทุกคนค่ะที่นี่นะคะ ปลายังต้องการอาหารอีกเยอะเลย สัตว์โลก
อุ้ยลอยกันเป็น
ที่น่ารัก
ระเนระนาด
จริง
น้องนักตักไปตัวนึงกิน3 วัน
โอ้โห
<laughs>
จากปลาวัดเหรอแม่เหรอ
สนอฝากซื้อปลา
ทำไมหลบมันเนี่ย
มันเปียกหมดแล้วเนี่ยหนูขากางเกงแตกหมดเลยเนี่ย
เหรอ แตะแล้วเหรอ ก็เหวี่ยงเฉพาะใกล้ตัวมันก็ดีดแล้วดิ
โอ้ไก่มันกระดิกก็มา
มาเลยใคร
เหรอ
ทำบุญมาแถวนี้เลย
ใครก็มาดีด